ฟาร์มไก่ชนนะครับ ลูกไก่ชนทั้งหมดเลยนะ ขยายเยอะมาก ตัวที่ตีได้ก็มีนะ ราคาถูกนะครับ อ่า ติดต่อขายราคาถูก
แต่มันมันเป็นพี่น้อง
ไอ้นี่แข้งมันไม่ แข้งไม่เหลืองพอ ไอ้นี่แข้งเหลือง
แต่มันก็เลี้ยงลูกขวบมันที่มันมาตอนสองปีอ่ะ
อ๋อ
มันนี่มันก็ไปเที่ยวชนะ
ไก่ไก่เขาเล่นกี่เล่นไก่เขาเล่นปีหนุ่มไม่ใช่ปีเดียวไม่ใช่นี่พ่อ
มันก็เลี้ยงอะไรไก่ยิงมันแล้วมัน ไก่แก่นี่มันเลี้ยงยาก
อืม ต้องถ่ายรูปนี้เพราะว่าไอ้กล้องฉันมัน
รับดีไอ้ตัวนี้คือกัน กี่ก็นอนมั้งอ่ะ จับดูเนาะ แต่มัน